ขอเชิญสาธุชนนมัสการปิดทองไหว้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดสุธาโภชน์ ตำบลบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นมัสการพระพุทธมงคลมุนีศรีเสนา นมัสการหลวงพ่อจักรเพชรสัมมาสัมพุทธเจ้า บูชาพระบรมสารีริกธาตุ นมัสการหลวงพ่อชื่น นมัสการหลวงพ่อไหวอินทวังโส ขอพรเสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 เพื่อความเป็นสิริมงคล และบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อไหวเพื่อความเป็นสิริมงคลรุ่งเรืองในการดำเนินชีวิตและหน้าที่การงาน หายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย เจริญศรีทวีคูณยิ่งยิ่งขึ้นไป ต้องไปนมัสการปิดทองไหว้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดสุธาโภชน์เท่านั้น ขอเชิญสาธุชนนมัสการปิดทองไหว้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดสุธาโภชน์ ตำบลบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นมัสการพระพุทธมงคลมุนีศรีเสนา นมัสการหลวงพ่อจักรเพชรสัมมาสัมพุทธเจ้า บูชาพระบรมสารีริกธาตุ นมัสการหลวงพ่อชื่น นมัสการหลวงพ่อไหวอินทวังโส ขอพรเสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 เพื่อความเป็นสิริมงคล และบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อไหวเพื่อความเป็นสิริมงคลรุ่งเรืองในการดำเนินชีวิตและหน้าที่การงาน หายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย เจริญศรีทวีคูณยิ่งยิ่งขึ้นไป ต้องไปนมัสการปิดทองไหว้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดสุธาโภชน์เท่านั้น